อาตมาก็เลยมาพยายามที่จะพูดเพื่อที่จะไม่อยากอวดตัวเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นหลักฐานที่อาตมาแสดงมายืนยันได้ว่าอาตมาไม่ได้อยากอวดตัวนะ ถ้าอวดตัวแล้วมันจะไปกันใหญ่เลยซึ่งมันไม่ดีมันเป็นกิเลสกิเลสแล้วมันมันจะได้สำหรับคนโง่อวดตัวเนี่ยจะได้คนโง่ถ้าอาตมาพยายามไม่อวดตัวเนี่ยไม่พยายามจะให้มีสาเถยจิต มันจะได้คนฉลาด มันอย่างนั้น เพราะอาตมาจะเอามาทำไมคนโง่ ใช่ไหมต้องให้คนโง่ต้องให้คนฉลาดที่ได้ปัญญาคนโง่ได้ก็ดีคนโง่ได้ได้ปัญญาขึ้นมาก็ฉลาด
ครับ
เพราะก็คุณฉลาดก็จะมา อาตมาไม่ไปล่อไปหลอกไปมอมเมาไปครอบงำคนโง่ อาตมาจะพูดสัจจะ คุณฉลาดเองคุณเข้าใจคุณรู้คุณมีความยินดีมีฉันทะโอ้อย่างนี้ใช่อย่างนี้เอาคุณมาเอง
เหมือนกับ
พวกคุณมาเองอาตมาไม่ได้ล่อหลอกอาตมาถึงบอกว่าอาตมาเนี่ยยืนยันว่าอาตมาเดินตามพระพุทธเจ้า จะไม่ทำเพื่อลาภยศสรรเสริญสิจะไม่ทำเพื่อหาบริวาร จะไม่พยายามทำให้คนมานั่งเชื่อหลงเชื่อเพื่อต้องการให้คนเชื่อไม่ต้องการพูดความจริงอย่างเดียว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  นะ เอามายืนยันเลยอาตมาแสดงธรรมเนี่ยยืนยันหลักนี้เลย หนึ่ง ทำไปเพื่อที่อาตมาทำงานเพื่อเนี่ยไม่ได้เพื่อหลอกลวงคนให้มาเคารพนับถือ ฟังไว้เลย อาตมาไม่ได้มา ทำงานเพื่อที่จะให้หลอกลวงคนให้มานับถือ นะนะ ชนะหะนัตตัง
กุ
หนัตถัง
ชนะกุชนะกุ ชนะกุหะนัตถัง
ชนะกุหะ
กูหัด
กุหะถะ
กูหัดถัง
กุหะนัตถะ อาตมายังไม่ค่อยได้ดูบาลีกันเท่าไหร่ อาตมาไม่ได้ค่อยได้จำไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่เรื่องนี้แต่ว่า แต่ยึดอยู่ในใจรู้รายละเอียดอยู่ลำลังชัดอยู่แต่ว่าไม่ได้เรียงโดยพยัญชนะโดยเบิร์ด word by word อะไรไม่ค่อยจะไอ้นั่น เพราะไม่ใช่ไม่ได้มาพูดบ่อยพูดแล้วเหมือนมาอวดตัวเหมือนมาแก้ตัว
มามาจากคำว่ากุหานาที่แปลว่าหลอกลวง
อากุหนา นะเพราะฉะนั้นอาตมาไม่หลอกลวงให้คนมาเคารพนับถือ สองไม่ทำเพื่อเรียกให้คนมาเป็นบริวาร ไม่ได้ทำเพื่อให้คนมาเรียกมาเป็นบริวาร สองไม่ใช่เพื่อจะได้อานิสงส์เป็นลาภสักการะและ สรรเสริญเยินยอ ไม่ใช่ ไม่ได้เพื่อรับอานิสงส์ลาภสักการะเสียงเยินยอ สี่เพื่อจะได้เป็นเจ้าลัทธิ เนี่ยเจ้าลัทธิอโศกเนี่ยเจ้าลัทธิอโศกไม่มีในจิตแต่เขาก็ต้องบอกว่าอาตมาเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ จะเรียกว่าลัทธิก็ได้ลัทธิอโศก มัน ไม่มีคำพูดมันไม่มีภาษามันเลี่ยงไม่ออก แต่ไม่ได้มีใจอยากจะเป็นเจ้าลัทธิเจ้าเป็นหัวหน้าคณะหัวหน้าหมู่หัวหน้าหัวหน้ากอง หัวหน้าหมู่ก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้อยากเป็น หัวหน้าเณรยังไม่อยากเป็นเลย นะไม่ใช่เพื่อจะได้เป็นเจ้าลัทธิหรือ ค้านลัทธิอื่นใดให้ล้มไป เพื่อที่จะมาทำลายเพื่อที่จะมาค้านไม่ใช่ เพื่อแสดงสัจจะเท่านั้น เพื่อแสดงสัจจะ ไม่ใช่เพื่อให้มหาชนเข้าใจว่าเราเป็นผู้วิเศษเราเป็นผู้วิเศษโอ้โห ยอดเยี่ยมเลิศยอดอย่างโน้นอย่างนี้ดีไม่ดีเหาะได้เหาะเออเดินอากาศโอ้โหวิเศษสูงส่งอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ใช่ อาตมาก็ติดดินธรรมดานี่เอง นะ ไม่ได้เพื่ออย่างนี้เลย แท้แท้จริงๆนั้นที่แท้ พรหมจรรย์นี้หรือว่าการมาเป็นผู้ที่อธิบายพรหมจรรย์นี้ก็ตาม เราทำเพื่อสำรวมเพื่อละเพื่อนายคลายกำหนัดเพื่อดับทุกข์สนิท เพื่ออย่างนี้ ทำความเข้าใจดีๆสูตรนี้ก็ดีนะพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้า นะพรหมจริยสูตร นะเล่มยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้า ผู้ที่ สอนอยู่ก็ดีเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีหรือผู้ที่สนใจ มีพระไตรปิฎกไปเปิดดูไม่มีก็ไปดูห้องสมุดนั่นนี่นี่ดู ทำความเข้าใจให้ดีๆนะแค่นี้ก็แหมเอาทีนี้กลับมาสู่วิโมกข์แปดที่เหลือกับสติปัฏฐานสี่อีกหน่อยหนึ่ง เหลือยี่สิบเก้านาที สติปัฏฐานสี่อาตมาอธิบายไปคร่าวๆแล้ววิโมกข์แปดอธิบายไปน้อยหนึ่ง ยังไม่ครบทีเดียวนะก็ขอให้ครบกันแล้วกัน ในวิโมกข์แปดสามข้อต้น ไม่ใช่สมาบัติทั้งหมดไม่ใช่อนุปปวิหารสมาบัติหรืออนุปปวิหารนั้น นะเป็นข้อปฏิบัติ เรียงลำดับ แต่วิโมกข์แปดนั้นเป็นการเจาะ ลงไปให้รู้ ว่าการปฏิบัติธรรมของพระเจ้านั้น มีทั้ง ตัวเล็กตัวใหญ่อย่างไร มีการรู้รูปรู้นาม มีการมีรูปนามเป็นตัวเล็กเจาะแล้วก็เรียนรู้ภายนอกภายในมันจะครบหมดเลยภายนอกภายในภายนอกโลกทั้งโลกเลยภายในก็อัตตาทั้งอัตตาเลย นะข้อที่สองข้อที่สามก็ ทำให้เกิดจิตอธิมุตโต อธิมุต สุสุพันเตวะอธิมุตโตโหติ ไม่ได้แปลว่าของงามแปลว่าของน่าได้น่ามีน่าเป็น นะสุพันเตวะก็หมายความว่าสิ่งใดสิ่งนั้นน่ะ สุสุภะสุภะ สุพัน อันตะ เอวะ หนึ่งสุภะสองอันตะสามเตวะ
เอวะ
เป็นที่สุดอันนั้นน่ะ มันน่าได้ เป็นที่สุดอันนั้นน่ะอันไหนนิพพานน่ะ ปรินิพพานน่ะ เพราะฉะนั้นก็มาปฏิบัติ ให้จิต เจริญโน้มไปอธิมุตโต โหติคือแท้จริง หรือมี มีจริงๆแท้แท้จริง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 ของจริงโหติ
เกิดแล้ว
มีหรือโหติหรือแท้จริง
เกิดเกิดแล้ว
หรือเสร็จแล้ว โหติหรือเสร็จแล้ว นี่ให้ไปสู่อันนี้ นี่สามข้อของวิโมกข์ ข้อสี่ห้าหก เจ็ด
แปด
แปด คือ อรูปฌานสี่กับสัญญาเวทยิตนิโรธ
รูปฌานสี่
สรุปให้ฟังง่ายๆอากาสานัญจายตนะวิญญาณจายตนะอกินจัญญาเวนะในวสัญญานะและ
สัญญาวิทิต
สัญญาเวทยิตนิโรธ ทีนี้ขอแวะตรงนี้ อรูปฌานสี่ของมิจฉาทิฏฐิเนี่ยนั่งหลับตาเป็นอรูป ซึ่งมันผิดไม่โมฆะไม่ได้เรื่องหรอกผิด ปั้น อรูปฌานสี่ของ มิจฉาทิฏฐิของนั่งหลับตาปฏิบัตินั้นคือ กายสามคือนิรมานกาย ต่างคนต่างหลับตาแล้วมีภพของตัวเองกันทุกคนใช่ไหม ต่างคนก็ต่างปั้นวิมานของตัวเองเห็นไหมก็หลับตาของใครของมันน่ะ ไอ้สิ่งที่เกิดอยู่ในจิต คุณก็สัญญากำหนดหมายเอาเอง รวมแล้วอยู่ใน มิจฉาทิฏฐิหกสิบสอง
สอง
ทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าท่านรวมไว้ สร้างวิมานเป็นรูปนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอาศัยขันธ์อาศัยขันธ์อดีตอาศัยขันธ์อนาคต สิบแปดกับสี่สิบสี่ ก็เกิดไปเป็นนิรมานกาย ในอนาคตสี่สิบสี่นั่นแหละคือนิรมานกาย ไม่เคยมีหรอกอดีตสิบแปดก็คือเคยเกิดบ้างแล้วแต่มัน มันก็เป็นอดีตนะ นะมันยังไม่ใช่ตัวบรรลุอ่ะ ส่วนอนาคต อันนี้แหละสี่สิบสี่ ต่างคนต่างคิดซึ่งพระพุทธเจ้าท่านประมวลไว้แล้วสี่สิบสี่เนี่ย คิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ปั้นเป็นอย่างนี้ปั้นเป็นอย่างโน้นเป็นเป็นโน้น ก็ สรุปเข้าไปหานิรมานกายสามแล้วกัน นิรมานกายก็คือรูปนามกายคือรูปนาม คุณก็เอามาปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นวิมานขึ้นมา
นิรมิตขึ้นเอง
เนรมิตขึ้นเองนิรมานกาย นิรมานมานคือจิต เนรมิตนิรมานคือนิระนะ
สร้างขึ้นสร้างขึ้น
เนระเนสร้างขึ้นไม่มี นิรมานนิระไม่มีมานคือจิตกายกายที่คุณ ทำในจิตทำจิตของคุณขึ้นมาซึ่งมันเป็นของไม่มีไม่มีจริงๆนิรมานกาย นิระไม่มี มานคือจิต จิตของคุณสร้างขึ้นเป็นอุปทานจิต อุปทานจิตนะจิตอุปทานจิต สร้างขึ้นเอง เป็นสังขารรูปเรียกว่ากาย อ่า และนิรมานกายนี่แหละคุณก็มีพวก พวกตาบอดและหูหนวกพากันไปดูหนังใบ้ อาตมาไปพิจารณาเองว่าไอ้คนตาบอดพากันกันหูหนวกทั้งคู่เนี่ย จะคนหนึ่งตาบอดคนหนึ่งหูหนวกก็ตามไปดูหนังใบ้เนี่ยมันโมฆะทั้งคู่ทั้งคนตาบอดทั้งคนหูหนวกอ่ะ นะ นะหนังใบ้หนังไม่มีเสียงคนตาบอดก็ไม่เห็นรูป คนหูหนวกเสียงก็ไม่มีอีกหนัง สองคนนี้ไปไปดูชวนกันไปดูหนัง หนังใบ้ด้วย หนังก็มีภาพใช่ไหมไอ้คนตาบอดเห็นไม่เห็นภาพ แต่ไอ้คนหูหนวกเห็นภาพแต่ไม่ได้ยินเสียง แล้วมันจะได้เรื่องอะไรอ่ะ มันก็เดาไปต่างๆมันไม่ใช่ภาษาใบ้นะ แต่มันก็รู้ลีลามันอาจจะรู้บ้างคนหูคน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 ตาดีแต่หูหนวกนี่ยังพอเห็นแต่คนตาบอดนี่หมดเลยเพราะฉะนั้นคนตาบอดจึงเป็นคนที่ หมดท่า เช่นคนตาบอดมาแต่กำเนิด นะคนตาบอดมาแต่กำเนิด ปิดประตูที่จะให้มาศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าเพราะไม่มีทาง เพราะคุณจะไม่รู้ปัจจุบันธรรมคุณไม่จะรู้ไม่รู้โลกยุคนี้เลย คุณจะเดาหมดจะมีสัญญาเดาเท่านั้นซึ่งโลกยุคนี้ไม่ใช่โลกยุคก่อนๆเดาเอาไม่ได้ ต้องเป็นของจริงสัมผัสจริงมีตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสจริงเพราะฉะนั้นความจริงจึงต้องมีปัจจุบันธรรมมีสิ่งสัมผัสภายนอก ถ้าไม่มีสัมผัสภายนอกไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายในปัจจุบันธรรมพระเจ้าไม่ถือว่าของจริงปัจจุบันที่ไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายไม่นับว่าของจริง